Hold up.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่อง No Limit No Limit Slot นะครับแหม No Limit เฉย No Limit Slot นะครับ อยู่กันที่ค่ายเกม PG นะ วันนี้พามาเล่นเกมสนุกๆนะสล็อตค่ายเกม PG นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมโชคลาภคูณ2จะโชคลาภคูณ2ขนาดไหนเข้าเกมไปดูกันเลยดีกว่า คู่บ่าวสาวนะครับโชคลาภคูณ2เพิ่มหน่วยหมุนหนักๆกันเลยนะครับแหมเข้าเกมมา จัดเลย จัดไปนะเสีย เล่นกับเราอย่าไปหย่องครับผมแหม ต้องมันหมานอยู่แล้วนะ ช่องเราพาเล่นสักอย่าง เอาดี ช็อตแรกแตกไปแล้ว เป็นยังไง135มันหมานไปเลย แหม เป็นยังไง เป็นเกมที่เงินรางวัลดีเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้จากค่ายเกม PG นะ โชคลาภคูณ2นะครับ จัดไปหมุนไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปหย่อง ได้มาได้มา เข้าไปอยู่ จัดออโต้ดีกว่านะดูแล้วรู้สึกว่าขี้เกียจหมุนนะครับไป ขี้เกียจหมุนนะ ได้อยู่ แตกไปอยู่นะครับ อีก135นะตึงๆไปเลย อย่างนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าโชคลาภคูณ2สวยๆสวยๆ เข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่ หมานแน่นอน หมานแน่นอน รับทรัพย์ไปครับ มันหมานไปนะ354นะครับ ตึงๆมันไปเลยอะเกมเนี้ย เข้าดีเข้าดี จัดไปอีก10ออโต้แล้วกัน แหมมันค้างคาใจ จัดอีก10ออโต้ ไหลๆไหลๆนะเกมนี้ ลุ้นไปตามกันเลยอะ นั่งลุ้นไปตามกันเลยอะ เรียบร้อยคอมโบเข้า120ได้อยู่นะเถิบทีละร้อยทีละร้อยอย่างเงี้ย100 กว่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เกมนี้ก็เข้ามือนะเข้ามือดีเหมือนกัน ซับมาไม่เท่าไหร่ก็แตกไปอีกแล้ว สงสัยจะได้หมุนเองนะครับทีเนี้ยขอหมุนเองมั่งดีกว่านะ ไปเลยเปิดหมุนเทอร์โบเลยดีกว่า ได้เรื่องได้เรื่อง รู้สึกเหมือนจะได้หมุนฟรีนะครับแม่หมุนฟรีไป8ครั้งนะครับ เริ่มกันเลย ดูดีจะเข้าดีขนาดไหน เมาะเมาะแม่แม่ครับ ขอเล่นไปนะจังหวะนี้ เข้าไป สวยได้การอยู่ ได้การอยู่เป็นยังไง เข้าไปครับช็อตเด็ด สวยๆไป732โอ้โหเลข4หมุนนะ4หมุนฟรีนะ แม่ เอาเรื่องเหมือนกันนะ เข้าไปอยู่เรียบร้อยหมุนฟรีเข้าไปอีกทีนึง ไหลๆเรื่อยๆเอาได้คูณ8คู่เลยเหรอเนี่ย เอาอย่างนี้ก็แตกดีโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องเป็นยังไง เรียบร้อย หมุนฟรีอีกหนึ่ง เข้าอยู่คูณ8คู่ สวย รับทรัพย์ไป13หมุนฟรีนะครับฟาดไป 1,305 นะครับ รับรางวัลเป็นไงใครที่ชอบเกมอย่างนี้นะครับเข้าดีๆแบบนี้นะแนะนำค่าย PG เลยนะ โชคลาภคูณ2นะเกมนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทางช่องเราด้วยนะครับกับ No Limit ตลอดนะ ไว้พบกันใหม่ครับคลิปหน้าวิดีโอหน้าบ๊ายบาย